สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่องโปเกไฟนะครับ วันนี้ผมจะมา จัดอันดับโปเกมอนหนูเหลืองที่ผมชอบที่สุดนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้าง ซึ่งก็คือตระกูลพิกาชูนั่นเองนะที่ทุก gen ต้องมีแบบโปเกมอนที่ดีไซน์จากหนูสายฟ้านะ เนี่ยแหละได้มารวบรวมอยู่ใน การจัดอันดับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีตามนี้เหมือนเดิมมาแหละชอบมากชอบเฉยๆแล้วก็ไม่ชอบนะครับผม ไปดูดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกก็คือพีชูนั่นเองหรือร่างแรกของพิคาจูนะ เป็นโปเกมอนร่างแรกที่ถูกเพิ่มมาใน gen 2นะดีไซน์มันก็น่ารักดีนะตัวเล็กๆอะไรแบบนี้มีการปรับดีไซน์อยู่หลายครั้งนะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ชอบนะผมก็ไปเร็วๆนะมันก็ไม่มีอะไรพูดเยอะนะผม ตัวต่อไป แน่นอนพิกาชูนะผมร่าง2ของตัวเมื่อกี้นะ แน่นอนชอบมากอยู่แล้วดีไซน์ดูน่ารักแล้วก็ดูเท่ดีด้วยนะครับชอบมากเลย เนาะ มีฉากโชว์เท่ไม่รู้เท่าไหร่พิกาชูตัวนี้บอกเลย ตัวต่อไปก็คือเคียวไดแม็กพิกาชูนะผมเป็นการอิงมาจากพิกาชูอ้วนนะของ gen 1เป็นเคียวไดแม็กร่างยักษ์ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเลยนะผมรู้สึกว่ามันไม่สวยไม่เท่เอาซะเลย ด้วยความที่พิกาชูมันควรจะแบบตัวเล็กน่ารักปราดเปรียวอะไรแบบนี้เนาะมาตัวอ้วนตัวใหญ่ๆมันไม่สวยอะแต่ผมนะไม่ชอบผมอะ ก็เลยให้ไว้ไม่ชอบนะผม นั่นแหละตัวต่อไปร่าง3ของพิกาชู หรือก็คือไลชูนั่นเอง บอกได้เลยว่าดีไซน์ได้ดีนะรู้สึกถึงความแข็งแกร่งขึ้นมาจากพิกาชูเยอะเลย นั่นแหละแต่ส่วนใหญ่แล้วบทบาทของมันก็จะแพ้พิกาชูนะ มันก็เลยนั่นแหละไม่ค่อยจะน่าจดจำเท่าไหร่ แต่ดีไซน์ดีอยู่ให้ไว้ที่ชอบนะผม ตัวต่อไปก็คือออโรราไลจูหรือไลจูร่างออโรรานะผมเป็น ไลจูที่เหมือนกับมีหางเป็นแบบกระดานโต้คลื่นนะ ดีไซน์ได้สวยนะ น่ารักดีเป็นครีมครีมเนาะ ไว้ที่ชอบมากนะผมชอบมากเลยตัวเนี้ยดีไซน์ดี ตัวต่อไปก็คือพาเซลกับไมนันนะผมของ gen 3โปเกมอนหนู2ตัวใช้ต้นแบบจากแม่เหล็กขั้วบวกกับแม่เหล็กขั้วลบมานะ มาเป็นแพ็คคู่ ก็ดีไซน์ได้ดีแหละเป็นสีแดงกับสีฟ้านะเป็นคู่กัน ไว้ที่ชอบนะผม ตัวต่อไปคือพาจีริสึนะผม โปเกมอนหนูกระรอกนะ ดีไซน์ได้สวยนะไฟฟ้าก็ออกเป็นสีฟ้าด้วยสวยเป็นโปเกมอนของฮิคาริด้วยอ่ะ ชอบเลยตัวเนี้ยน่ารักดีเอาไว้ที่ชอบนะผมยังไม่ถึงขั้นชอบมากนะ ต่อไปก็คือเอมองก้านะครับผมโปเกมอนหนูกระรอกบินของ gen 5นะครับผม ดีไซน์ได้ดีมากๆเลยนะ ถึงในเรื่องมันดูการล่อนไปหน่อยก็เถอะแต่ว่าในแง่ดีไซน์เนี่ยดีนะ บอกเลยว่าดีนะผม ไว้ที่ ชอบนะผมยังไม่ถึงขั้นชอบมากอีกนั่นแหละ ตัวต่อไปก็คือเดเนะนะครับผมโปเกมอนหนูเหลืองตัวเล็กๆ น่ารัก เป็นของยูริก้าใน gen 6อะนะ จริงๆเป็นโปเกมอนของชิตอนนะ แต่ฝากไว้ที่ยูริก้านะครับ ก็น่ารักดีนะ น่ารักตัวเล็กๆดี ไม่ได้เก่งอะไรเลยแหละ มีความน่ารักอย่างเดียว เอาไว้ที่ชอบอีกเช่นกันนะ ผมยังไม่ถึงขั้นชอบมากนะ ตัวต่อไปก็คือ โทเกะเดมารุมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ดีไซน์น่าได้น่ารักดีนะ เป็นเม่นตัวกลมๆนะสวยดีนะครับ ถามว่าน่ารักไหมสำหรับผมคือเฉยๆนะ เพราะว่าบทมันไม่ค่อยเด่นนะเนาะมันออกแนวเป็นแค่ตัวขายของเฉยๆก็เลยให้ไว้แค่เฉยๆแล้วกันนะ ตัวต่อไปก็คือมิมิคิวนะครับผม โอ้โห ตัวนี้นี่คือไม่รู้จะพูดยังไงดีเลย คือสร้างสรรค์มากๆ การที่เอาผ้าคลุมมาคลุมตัวโปเกมอนให้เหมือนกับพิกาชูเนี่ย และเป็นธาตุ fairy ผี คือมันสื่อได้ชัดเจนเนาะ บางมุมก็ดูน่ารัก แต่บางมุมก็ดูแบบน่ากลัวอะไรแบบนี้นะความนิยมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงมีแต่คนชอบทั้งนั้นนะผม ผมเนี่ยไว้ที่ชอบมากเลยสำหรับมิมิคิวนะผม ตัวต่อไปนะผม โนรุเปโกะนะ บอกกันเลยว่าน่ารักนะตัวนี้ของ gen 8นะครับผม ผมชอบมากเลย ชอบตรงไหนหรือเปล่า ชอบตรงที่เขามันมี2โหมดเนี่ยแหละ เป็นโหมดแบบว่าอิ่มท้องกับโมโหหิวนะซึ่งดีไซน์ได้ดีมากเลย คิดได้ไงไม่รู้ จริงๆ ชอบมากเลยครับ2ตัวนี้ เป็นโปเกมอนของโคจิโร่นะในภาคเจอร์นี่ ตัวต่อไปก็คือปลามอจินะครับผม มี3ร่างเลยนะของ gen 9นั่นเอง ซึ่ง3ร่างนี้มันก็คล้ายๆกันหมดอะเนาะร่างแรกเหมือนยืน4ขา ร่าง2ยืน2ขา ร่าง3ก็เหมือนแบบโตเต็มที่แล้วนะ ก็ถือว่าดีไซน์ได้ดีนะ ดีมากเลย ก็ไว้ที่ชอบมากเลยนะผม ดีเลยดีไซน์เนี่ย ก็ตามนี้นะผมสำหรับโปเกมอนหนูเหลืองที่ผมชอบที่สุดนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่ชอบนะผม ไม่มีอันไหนที่ไม่ชอบนะ ดีไซน์ได้ดียกเว้นแค่เคียวไดแม็กพิกาชูนะผม ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการวิจารณ์สำหรับผมนะสำหรับคนอื่นไม่รู้ว่าเป็นไงนะครับสำหรับผมคือรู้สึกแบบนี้ ก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ วันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ